สวัสดีค่ะ ต่อไปมารับชมการอ่านของเด็กหญิงสุภารัตน์ ชาวงษ์นะคะ จากเด็กที่อ่านไม่ได้เลยหลังจากได้รับการพัฒนาและการฝึกอ่านเป็นประจำ เราลองมาดูกันเลยค่ะ
ประเทศไทยมีสภาพที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ที่เหมาะสมในการเป็น ชุมทางการบิน ประกอบกันมีสถานที่ท่องเที่ยว สวยงามเป็นที่นิยมของคนทั้งโลก นอกจากนี้ยังเป็น ประเทศที่มี นโยบายเศรษฐกิจเสรี ทำให้มีผู้มาลงทุนกิจการต่างๆหลายด้าน สนามบินจึงเป็นสถานที่ ที่มีบทบาทสำคัญ เพราะจะทำหน้าที่ เหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประเทศ เพื่อการแลกเปลี่ยน ทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม เทคโนโลยี และ สนับสนุน การ กิจการ ทาง กิจการพาณิชย์ของประเทศ ขอบคุณค่ะ